ข้อเข่าเสื่อมค่ะ ก็ไปหาหมอก็จะได้กินยาพาราแล้วก็กินยาคลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ดีขึ้น
อืมก็ยังปวดอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังปวดอยู่เหมือนเดิม มันจะปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงไหนบริเวณข้อเข่า
ค่ะข้อเข่าค่ะ แล้วก็จะไปชาที่ปลายเท้า
อ๋อปวดเข่าแล้วก็ชาลงไปที่ปลายเท้าเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากมารู้จักกาแฟบาลานซ์คอฟฟี่กับดอปิโอเนี่ยได้มีโอกาสทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะ ปวดน้อยลงแล้วก็ไม่ค่อยเป็นเหน็บเป็นชาค่ะ แล้วก็ไม่ปวดแสบปวดร้อน เป็นไม่มากเหมือนที่เคยเป็นนะคะ
อืมกินแบบไหนครับ
กินตอนเช้าตื่นมาก็กินตอนเช้า คู่กันค่ะสองค่ะ
กินตัวบาลานซ์กับดอปิโอคู่กัน
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะไปกินอีกช่วงหนึ่งคือช่วงตอนบ่ายอะค่ะ
ช่วงตอนบ่าย
ค่ะ
กินคู่เหมือนกันไหมหรือ
กินคู่เหมือนกันค่ะ
กินคู่เหมือนเดิมแล้วพอไปกินตอนบ่ายอย่างนี้หลับดีไหมครับ
ก็หลับค่ะ
ครับผม
ค่ะ รู้สึกว่ามันจะ เบาคลายเครียดด้วยค่ะ เวลาเราจะปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเบาขึ้นเยอะค่ะ
อืม ก่อนหน้านี้มีอาการปวดมึนหัวด้วย
ปวดค่ะ
ท้ายทอยเหรอครับ
ค่ะถ้าตัวเองเป็นไมเกรนอยู่
อ๋อเป็นไมเกรน
ค่ะ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไมเกรนเบาขึ้นด้วย
ค่ะเบาขึ้น
หลับดีขึ้นไมเกรนเบาขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อาการปวดข้อปวดเข่า
ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ